สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนมาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าเป็นสิพาพี่พาน้องจัดแซลมอนกระทะเด้อพี่น้องเด้อ แต่เก่าเคยเห็นกินแต่หมูกระทะ วันนี้บ่าวเพชรสิพาจัดแซลมอนกระทะเด้อพี่น้องเด้อมา น้ำซุปทำเองฝีมือบ่าวเพชรสูตรมั่วๆพี่น้อง นี่คือของหวาน เดี๋ยวให้บ่าวเพชรซอยทำการซอยหั่นเป็นตอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอากลางเอาหยังมันออกก่อนครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้ทุกคนมาพี่น้องเมนูบ้าบ้าบ่าวเพชรครั้งแรก นี่น้ำจิ้มพี่น้อง ไข่สองหน่วย ใส่เข้าไป โอ้ อีกหน่อย โอเค น้ำซุป <laughs> ผักกาดตังไข่ผักกาดอันนี้เอามาใส่บ่ให้มันแห้งที่ดอกพี่น้อง มันหมู ใส่บ่ให้มันแห้งที่ดอก ที่เด็ดเฮา แวบ แวบ ที่เด็ดเฮาพี่น้อง แซลมอนกระทะพี่น้อง ตอนนี้ไงไปเลย มาเด้อพี่น้อง พอลวกๆ ครับ แต่ว่ามันอยาก ปลาแซลมอนมันก็อยากกินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา จิ้มน้ำซุปก่อนมัน ว้าย มันกะคักอยู่เด้ล่ะพี่น้อง นี่ผักเข้า <laughs> มันกะคักอยู่เด้ล่ะ ใส่รสดีจักหน่อย ความเข้มข้น เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเอง รสดีกับหู้น้อยหลายมันบ่ลง แซ่บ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  ต้องตักแบบนี้พี่น้อง จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บพี่น้อง ยอดเลย บ่ต้องสุกคัก แซ่บเลย แซ่บ ลองเลยพี่น้อง มันใส่ส้อมตัก ส้อมตักบ่ได้ มันขาด แต่บ่มันขาดพี่น้อง ให้บ่วงเอา ก็ โอ้ น้ำจิ้มก็แซ่บ ไป ไปแห้ง จุ่มเลยบัดนี้ จิ้มอันนี้ มาเด้อพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว เมนูอันขี้เดาบ่าวเพชรก็เฮ็ดกันเป็นปานใดดอก เบิ่งสี เข้าไป ผักสดๆ น้ำมัน ไอ้ย้อนผักกาดหิน มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้อง บ่าวเพชรอ่อนไฟเพราะว่าบ่อยากให้มันสุกคักนะพี่น้อง เราต้องควบคุมไฟ มันก็สิงามพี่น้อง คันบ่มีมันอันนี้นะ มันก็สิแข็ง มันก็สิแห้งโพดนะพี่น้อง ต้องมีมันหมูมาหล่อมันคือเอา ยอด ดิบนำ อันนี้ดิบ ดิบก็แซ่บอีกแบบ สุกก็อีกแบบ สีงาม โอ้ น้ำซุปสูตรหลวงพ่อมาไปกระแซ่บเลย ใส่แก้วมาม่า แค่นั้นแหละพี่น้อง ก็ตั้งฉ่าย ผักกาด ผักดัน ผักนี่ ผักหยังเนี่ยในตู้เย็น แซลมอนจับใส่หมด หอมป้อม หอมป้อม น้ำปลาเป็นนัวแค่นั้นล่ะ อันดิบมันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ากันสุกมันก็สิออกคล้ายๆ คือเนื้อปลาแบบจั่งใดล่ะ ว่าสิคือปลาทูนี่ก็บ่คือ ถ้ากันสุกแล้วคือเนื้อปลาทางบ้านเฮาหั่นล่ะ ถ้าคันดิบมันบ่คือ ต้องอ่อนไฟพี่น้อง คันบ่อ่อนมันป่งแล้ว ไขมันมันแตก มันป่งแล้ว โอ้ย สุดยอดดีๆ พี่น้อง แซลมอนจัดมาให้ที่นี่ เท่าไหร่ 400-500 มั้ง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะไปทำนี่เลยครับ บ่าวเพชรก็สรรหาเมนูมั่วๆ มาสู่พี่สู่น้องกินแหละครับ เฮ็ดแปลกๆ ไปเนี่ย บ่เป็นจั่งใด เบิ่งทรงบ่คือใด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่แม่นมืออาชีพ มือสมัครเล่น แต่เฮ็ดกินอิ่มเจ้าของล่ะพี่น้อง ก็สวัสดีปีใหม่คือเก่าล่ะ เลยปีใหม่แล้ว สำหรับท่านใดทุกคนที่เดินทางกลับกรุงเทพฯ หรือว่ากลับเมืองนอกหรือกลับไสก็ บ่าวเพชรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ไปหน้ามาหลังก็อย่ากินเหล้า กินเหล้าได้แต่ว่าเมาอย่าขับ ให้หมู่ขับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน รวยๆ สู่ทุกคนครับผม ปีใหม่เริ่มต้นกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ